Sorcerer Battlegrounds ว้าว slash กูจะปรับตัวให้ดูยิงมา อ้าวไม่ตายไม่เป็นไรเฮ้ยทุกคนบอกหลักการไม่เป็นไรมีปัญญาตีแค่นี้หรอครับยิงมากูจะกันให้ดู ฉันชอบความเจ็บปวด stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม Sorcerer Battlegrounds ซูรุเบใช่แล้วครับผมนะตอนนี้ map Sorcerer Battlegrounds อัปเดตมโหรากาแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่า map นี้เป็น map ที่ใจร้าวไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผมว่าส่วนใหญ่ผมจะเล่น The Strongest แล้วก็จูสึชิเกรุซะมากกว่านะครับผมนะ map นี้ก็เป็น map ที่เคยรีวิวไปบ้างนะผมตอนที่เอา เค เค มาช่วยรีวิวสุคุนะนะครับผมกับรีวิวโกโจทุก map ซึ่งผมคิดว่า map นี้เป็น map ที่มีคุณภาพนะผมว่าโอเคระดับหนึ่งเลยแล้วเขาบอกว่ามีการ rework หลายตัวมากซึ่งเมงูมิตัวนี้นะครับทุกคนก็ได้รับการ rework เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างอย่างแรกเลยทุกคน map เปลี่ยนนะตอนแรกมันจะสู้อยู่ในแบบว่าป่าป่าในเขาๆหน่อยตอนนี้มาสู้ตรงเมืองแล้วผมน่าจะอัปเดตเป็นภาคแบบพวกแนวชิบูย่าหรือเปล่า โอเคเสียงต่อยที่คุณเคยแรก เออหยิบดาบมา skill สองดีไวด็อกต่างกับแบบที่ผมชอบเล่นนะอันนี้จะเป็นหมาเข้าไปโจมตีนะ โอเค skill สาม เป็นกบกินแล้วก็ combo ต่อห้าสี่ Thunder Claw ฮึบ อ่าเป็นนูเอนะทุกคน อู้ท่ามานานเหมือนกันนะได้เวลาเอาจริง ฮึบ
きるかじゃね
เออ
え。やるんだよ。
เลือดออกเราต้องบ้าคลั่งกว่านี้พูดตามตรงนะไอ้มโหรากาเนี่ยลูกเพจอะคอมเมนต์เยอะมากนะงั้นต้องขอโทษที่มาช้านะทุกคนนะครับตรงๆครับติดเกมครับโทษที <laughs> skill แรก Max Elephant เฮียช้างเหมือนแบบเหมือนช้างอินเดียทุกคนใช่ปะตีบุรติอะไรเป็นอาฟิลทำนองนั้นอะแบบอินเดียแบบว่าพระอิศวรอะไรอย่างนั้นอะโคตรเฟี้ยวดู เฮีย เห็นปะทุกคนเอฟเฟกต์อะไรมันอลังการเกินเว้ยท่าสอง Tempest Combo เชโด เชียเอาบูแล้วก็ดูเอกช่วยโจมตีว่ะ เชียแบบนั้นของจริงท่าสาม ดี วาย Dog หมาเทพ หมาตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโหดไปปะเฮ้ยผมว่ามันโหดไปนะไหนมาดู combo ดิ ฮึบ เฮียอะไรวะเนี่ย เชี่ยท่าสี่เฮ้ย Domain Expansion กลางอาณาเขตแม้ว่าตอนนี้อาณาเขตของเราจะไม่สมบูรณ์แต่ช่างมันเถอะปล่อยมันขั้นไปเลยดีกว่า
領域展開。
เชี่ย เฮีย
看護安えて。
จะเป็นการปลดปล่อยพลังเงานะทุกคนนะครับต้องบอกว่าเมกุมิเนี่ยพลังมันยังไม่แบบชัดเจนไว้ทุกคนมันก็เลยเป็นเปิดแบบปล่อยเงาแล้วก็ใช้พลังของสัตว์เนี่ยได้มากขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็คือเป็น buff ประมาณนั้นเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมไม่มีท่าอัญเชิญมโหรากาวะดูกูโดนหลอกไหมเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมพาไปก่อน โอเคผมรู้แล้วเขาบอกว่ามันมีหลอดสีขาวนะทุกคนต้องหลอดสีขาวเต็มก่อนนะเราถึงจะอัญเชิญมโหรากาได้นะผม อ่ะได้เต็มไหมเต็มไหมเต็มไหม
その当主もこういう使い方をしたんだろう。古部、
ฟูรุเบะ
ゆらゆら。
ดูอะไรอยู่นะ
異界新書マコラ。先に行く。せいぜい頑張れ。
เฮ้ยเชียร์มโหรากาตัวนี้แม่งดูโคตรอสูรแม่งดูอสูรจัดเชียร์แม่งดูบอสแบบจัดทุกคนคนแม่งเหมือนบอสแบบจัดโหแล้วดูท่าวิ่งมันดูกล้ามดูซิกแพคมันโอ้ใครเห็นก็เกเรกูบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนต้องสังเกตดีๆนะ นี่กล้ามยูจิโร่นะกล้ามแผ่นหลังปีศาจของยูจิโร่เชี่ยโคตรเอา skill แรก ดี วาย Air Blast อ่ะก็คือเป็นเฮานะ skill ที่สอง อ่าปลาหินนะปลาหินนี่มันจะมีท่าปลาหินทุกแบบเลยหรือไงวะเนี่ยท่าสาม ดี วาย Hook อ๋อกระโดดต่อยอย่างนี้เหรอ อ๋อกระโดดแล้วก็ต่อยลงมาแล้วก็ชกป้างจริงๆผมว่าอยากได้ท่าที่มันสร้างสรรค์กว่านี้แต่มโหรากามันเป็นตัวเหมือนแบบตัวปรับตัวนะเข้าใจปะเออในเกมนี้มันก็คงทำการปรับตัวยากอยู่แต่ท่าที่สี่ World Cutting Slash ท่าพาโลก เย้ ไม่มีชาร์จครับไปฟันเลยเชี่ย โอ้เฟียแล้วตัวขาดขึ้นด้วยครับกลายเป็นโกกับโจ เฮ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์เห็นแบบเห็นแบบอ่ะ ไอ้นี่โคเต้อย่าบอกนะครับเมื่อกี้กูฟันแบบถล่ม คุณภาพ เชี่ย เชี่ยกูคือตัวร้ายชัดๆทุกคนเชี่ยกูคือบอส map โอ้ my god ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนแกก็ไม่มีทางหนีจากมโหรากาได้หรอจากที่ไปดูมาเหมือนว่าไอ้วงแหวนข้างบนจะยังไม่สามารถใช้ได้นะครับทุกคนนะไป ไปตบคนทั่วไปดีกว่าเดี๋ยวมาดูว่ามโหรากาของฉันจะฆ่าได้เยอะขนาดไหนกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะกระบองไล่ดิก่อนสองร้อยสี่สิบห้า Early Access ใครอยากดูบวกหนึ่งเลยทุกคนไม่มีเวลาให้เสียใจฮาจิมะลงสู่สนามเชี่ยเอาล่ะสวัสดีนะเพื่อน ฮึบ อุ๊บอุ๊บอุ๊บวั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 บโอเคแล้วต่อด้วยกบอ้าวกูกินผิดตัวโทษว่ะ ช็อตมาเลยเพื่อนฮะเฮ้ยเพื่อนทุกคนผมขี่ได้ผมขี่ได้ฮึบ ตึบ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 ปุ๊บแล้วก็เอากบกินฮึบ คอโบ มา ไม่พอดูเอะช็อตมันเฮ้ยแล้วเดี๋ยวไอ้นี่อะไรวะทุกคนโฟเกตเฮ้ยคืออะไรอ่ะมันนี่บอกเกตด้วยหรอ มโหรากา แก แกมองการโจมตีของฉันออกสินะมโหรากา เฮ้อ มาเซ่มโหรากา สุกุระมาจากไหนวะ เฮ้ย ดีดีก่อนทุกคนดีก่อนสุกุระมันใหญ่ขนาดนั้นเลยวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยสุกุระ สุกุระยิงไฟทุกคนโอ้โหทำไมต้องยิงกูด้วยแบบนี้แม่งโคตรมั่วทุกคนเอ้ย เฮ้ย โดนละตรงนี้เจ็บเลย เออเรียบร้อยหนึ่ง ฮะโดนแล้ววะ ไอ้เหี้ยโจโจจิ เฮ้ยมันโดนโจจิอติวะ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยติดสโลว์ทุกคนไม่ใช่บุกเกนวะ ไม่ได้การละในเมื่อท่านอาจารย์โกโจเกขนาดนี้ขออนุญาต
できるかじゃ
เอาจริงกันหน่อยละกัน
やるんだよ。
คอโบ
畳みかけろ。
จัดการมันด้วย ถึงจะเป็นอาจารย์อ่ะผมก็ไม่อ่อนให้หรอกนะแม็กเอเลเฟน ตายปะ โอเคแหลก <laughs> เฮ้ยอะไรไม่เนี่ยมายัง ไม่ไงมึงเออเออเออกลางอาณาเขต โอ้โหโอ้โหเชี่ยกูมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ยผมกาติได้อีกรอบอติ
その同士もこういう使い方をしたんだろう。
ได้เวลาตายแล้ว <laughs> จะหนีเหรอ มึงคิดว่ามึงจะหนีรอดเหรอกูจำหน้ากูจำชุดมึงกูจำหมวกมึงได้แล้ว
先に行く。せいぜい頑張れ。
ฝากที่เหลือด้วยละกันนะไปไหนไอเด็กน้อย
領域。
ไปไหน ฮะ กูจะปรับตัวให้ดูมาเพื่อที่อะไรมัน ยืนรับแบบไม่กลัวตีมาเลยชื่อมโหรากาเออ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 มึงหมดแล้วสินะมึงหมดแล้วสินะ โอเคบุรคันสีมาอย่างนั้นเลยกูจะมาตัวให้ดูยิงมา อ้าวไม่ตายไม่เป็นไรเฮ้ยทุกคนมโหรากาไม่เป็นไร แต่ทำไมมโหรากามึง มึงมึงตีได้มันไม่ได้ทุกคนไม่ผมรู้สึกเหมือนมันตีไม่ได้เหรอวะ เอ้ากูตายอะไรวะเนี่ยสรุปคือตัวที่เก่งเนี่ยไม่ใช่มโหรากาแต่มันคือเมงูมิใช่ไหมเพราะผมรู้สึกว่าเมงูมิมันโหดนะไม่ไหวแล้วผมเห็นยืนอย่างนี้ผมอยากเล่นบทตัวเองเป็นเวลเลียนวะ อืม มาสิ มา มา ฉันชอบความเจ็บปวดฉันชอบความเจ็บปวดมามาเลยอันมาเลยอันมาอันกูมาอันกูมาอย่ามีความสุขกันอย่ามีความสุขกันนั่นแหละนั่นแหละประทานไว้กู เอื้อโอเคกูตายละมันเพื่ออะไรวะเนี่ยมึงมายืนคุยกันเพื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนก่อนจะแปลงร่างผมว่าเดี๋ยวเราเก็บเกจสีขาวให้ได้สักครึ่งหนึ่งก่อนเลยผมว่ามันน่าจะดีกว่า มาเลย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  อืมลาก่อนเป็นอาหารกบไปซะ <laughs> ไอ้เชี่ยเขาบอกว่าโคตรโหดทุกคนตัวเป็นเก่งจัด โอ้ย เอ้าไอ้เชี่ย
こういう使い方をしたんだ。
เอากูกลายเป็นโมโหรากาเลยเหรอ โอเค
ゆらゆら。
อยู่ไร
理解心象。
สู้ไปเถอะ สู้ไปเถอะ
まこ。
หลังจากนี้แกจะไม่มีที่ให้สู้แล้ว
先に行く。領域展。
มากลางอาณาเขตของแกเหรอกูจะยืนรับเองนี่ I will tank it นะ Come on bro ตีมาเลย หน้า I would win นี่อ้าวมีปัญญาตีแค่นี้เหรอครับยิงมากูจะกันให้ดู ยิงมากูจะกันให้ดู โอเค <laughs> ได้ would win what the fuck how to adapt กูโดนทีเดียวกูหลับกูหลับเลยไม่ได้หรอกกูต้องแก้แค้นหน่อยเชื่อผมแพ้มันเสียจริงเสียเชิงเสียเชิงจัดมานั่นนั่นแน่กูมีครูสอนดีครูสอนกูน่ะตัวตึงมึงรู้ไว้ โทษทีนะฉันไม่ทำให้อาจารย์ฉันเสียหน้าหรอก <laughs> เฮ้ยแล้วมันมาเป็นคู่หูด้วยวะอะไรวะเนี่ยโอ้น่าสนใจนี่กูเห็นอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกของผมและเคเคหรือเปล่าเฮ้ยเชียร์ยูตายูตาเฮ้ยมียูตาด้วยว่ะเชียร์โคตรเจ๋ง มาตียูตาเจอกันหน่อยวะ แม้ว่าจะเป็นรุ่นพี่แต่ผมก็ไม่กลัวนะ โอ้โห เฮ้อ ลิกะอย่างนั้นเหรอคำสาปที่มีพลังเวทสูงอย่างนั้นเหรอ แหละเข้าใหม่รอบสอง กูมาแก้แค้นแล้วยูตาบอย วู้ฮู้ เรียบร้อย <laughs> ฉันไม่สนหรอกว่าแกจะเลือดน้อยขนาดไหน เฮ้ยนี่เราเจอกันสิบเก้าคิวเอาสิครับรออะไรอ่ะ เฮ้ย เออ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  มาทำอะไรเฮ้ยเจียทุกคนมันกลายเป็นสุกุนะ no อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนบอดี้การ์ดมันเหรอผมสังเกตนะเวลาเราเล่นแบบแนวนี้ไว้ทุกคนแล้วถ้าเราไปตีใครบางคนที่เหมือนเป็นคนฆ่าเยอะเป็นผู้หญิงมันต้องมีบอดี้การ์ดมาแก้แค้นให้ทุกรอบเว้ยแล้วเมื่อกี้ผมสังเกตมันใส่เสื้อเหมือนกันใช่ปะกลางอาณาเขต
かじゃね
มา
え。やるんだよ。
Black Elephant หมายักษ์ โอ้โหตอนนี้มันหนีมันหนีรัวๆเลยวะทุกคนขออนุญาตแปลงเป็นมโหรากาอะไรแล้วเฮ้ย
どうしよ
ฟูรูเบ้แม่สาวน้อยอย่ายืนขวางทางพี่ดีกว่านะไม่งั้นน้องจะลงไปดิ้นนะ ว้าวเฮ้ยตอนนี้เราต้องมีชีวิตรอดแล้วทุกคนเพื่อใช้ท่าผาโลกนะผมเอออ่ะอ่ะมาดิมาดิแม่สาวน้อยนี่เป็นชั้นเลย semi grade เหรอทุกคนฮะนี่แกยังไม่ขึ้นแม้แต่ปัดตอนหนึ่งด้วยซ้ำอย่างนั้นเหรอเอาละตอนนี้แหละตอนนี้แหละขออนุญาตกลับไป World Slash World Slash World Slash ล่างบนกับล่างล่างของเธอเนี่ยมันก็สวยดีเหมือนกันนะแม่สาวน้อย World Slash ใช้ได้แค่รอบเดียวทุกคนเนี่ยเราทุกครั้งที่เราเป็นมโหรากานะกูต้องโดนลุมตลอดเลยอ่าตายแล้วเรียบร้อย และนี่คือการแปลงร่างครั้งสุดท้ายของฉัน
こういう使い方をしたんだ。
เออตอนนี้ผมรู้ข้อดีของนี้ละมันไม่ต้องมานั่งรอชาร์จแล้วโดนต่อยได้อะทุกคนแบบมันมันไม่โดน
異界紳士
cancel อะประมาณนั้น
マコラ。先に行く。せいぜい頑張れ。
ว้าวดีกว่าตาผาโลก เรียบร้อยกูบอกเลยว่าแตกหมดนะครับผม <laughs> ชาร์จตั้งนานกูอย่างชอบเลยว่ะก็จบแล้วนะครับทุกคนสำหรับมโหรากาใน map Sorcerer Battlegrounds นะครับผมนะสำหรับผมนะถ้าพูดถึงความเป็นมโหรากาเนี่ยความน่าเกรงขามความขรึมผมว่า map เนี่ยทำได้ดีกว่าเว้ยแต่ถ้าในเรื่องของ skill นะผมว่าจูสึจีนกี้อันนั้นอ่ะผมว่าทำดีกว่านะผมคือมันด้วยความมันมีการปรับตัวเนาะมันมีท่าโน้นท่านี้ท่านั้นที่รู้สึกว่าเอ้ยมันมีลูกเล่นเยอะกว่าแต่อาจจะเพราะว่าแบบนี้มันเพิ่งอัปเดตนะทุกคนแต่เรื่องของเมงูมิอ่ะถ้าถ้าคุยในเรื่องแค่ของเมงูมินะผมอันเนี้ยเป็นเมงูมิที่ใช้ combo ในการเล่นเข้าใจไหมเหมือนแบบชกอัดปุ๊บปั๊บโป๊ะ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 แต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเมงูมิที่ spam อะ spam skill แล้วออก spam skill แล้วออก spam skill แล้วออกนะผมเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ว่าทุกคนชอบแบบไหนนะครับผมนะแต่ละคนก็มีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะครับผมนะแต่ Lightning God ฮาจิเมะใครอยากดูอย่าลืมบวกหนึ่งนะครับผมยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย